เส้นทางที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีจุดบริการประชาชนเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะห้องน้ำเส้นทางที่มาก็จะมี2จุดนะคะ อันนี้เป็นจุดที่2นะคะ จุดแรกก็ประมาณก่อนถึงนครปฐม อันนี้ก่อนถึงบางใหญ่นะคะ เป็นจุดที่2ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ ว่าห้องน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเข้าไปดูเลยค่ะ ต่อแถวนะคะทุกคน ที่จอดรถค่ะ จอดรถแล้วก็จอดรถต่อจากคันหน้าค่ะ จุดบริการประชาชนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันค่ะ มีหลายห้องมากค่ะ ห้องผู้หญิง ห้องผู้ชาย เข้าห้องผู้หญิงนะคะ ห้องน้ำปิด ไม่ว่าง อันนี้ค่ะ เข้าห้องนี้ค่ะ โอ้ สะอาดมากเลยค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ มีกระจกที่ล้างมือ ชักโครก ใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ได้ ประตูเรียบร้อยค่ะ